อ้าววันนี้วันพระนิดหนึ่งอ่ะอยู่ในความสงบนิดหนึ่งห้านาทีสิบนาทีนะเป็นธรรมเนียมของ วันพระนะวันพระก็คือวันธรรมัสวนะแปลภาษาไทยก็คือวันประชุมฟังธรรมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอเจริญพรญาติธรรมลูกศิษย์วัดป่าปริปุณโญเจริญพร ญาติธรรมญาติโยมทุกๆท่านที่มาในในวันพระวันนี้ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามจันทรคติก็คือเป็นวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าปีมะเสงเข้าพรรษามาได้ครึ่งทางแล้วเห็นไหมเข้าพรรษามาครึ่งทางแป๊บเดียวเองชีวิตเราก็ไปแล้วครึ่งทางเหมือนกันครึ่งทางพรรษาหนึ่งเดือนครึ่งแป๊บเดียวใกล้ความแก่ไปเรื่อยใกล้ความตายไปเรื่อยเพราะฉะนั้น จงยังความไม่ประมาทให้เกิดขึ้นอย่าลืมนะ อ่ะวันนี้วันพระ วันธรรมสวนะวันประชุมฟังธรรม คติข้อคิดวันนี้จะเกี่ยวข้องกับการอัปโลกเมื่อสักครู่นี้นะการอัปโลกเมื่อสักครู่นี้ก็คือการที่เมื่อท่านทั้งหลายกล่าวคำถวายเป็นสงฆ์ ของที่เป็นสงฆ์แล้วนะแปลออกมาก็คือว่า อนุญาตให้ของเหล่านี้ เมื่อออกจากพระไปแล้วท่านทั้งหลายเอาไปอุปโภคบริโภคได้ไม่เป็นโทษเลยนี่เป็นการอัปโลกจะได้เข้าใจความหมายทีนี้วันนี้ เป็นวันพระที่มีความสำคัญยังไงนะอยู่ในประเพณีฮีตสิบสองของคนอีสานก็คือวันนี้เป็นวันบุญข้าวประดับดินนะบุญข้าวประดับดินหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือบุญห่อข้าวน้อยนะที่เอาใส่ใบตองไปไว้ ตามจุดนั้นจุดนี้ตามนาตามบ้านข้างถนนอะไรต่ออะไรจุดมุ่งหมายก็คือว่า เป็นการทำบุญเพื่ออุทิศให้กับเปรตนี่เปรตมีจริงหรือเปล่าเห็นไหมอยู่ในพระไตรปิฎกเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เป็นการทำบุญอุทิศให้กับเปรตหรือญาติของพวกเราเนี่ยแหละที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนะ วันนี้แหละเป็นประเพณีที่ทำกัน จะทำกันในวันแรมสิบสี่ข้ามเดือนเก้าของทุกปีเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ชาวอีสานเราชาวบ้านเราชาวไร่ชาวนาเรารู้จักดีนะเอาข้าวใส่กระทงเล็กๆไปวางไว้นู่นนี่นั่นเมืองเลยทำไหม ทางเมืองเลยทำไหม อ๋อไม่มีเนาะเออทางนี้เต็มไปหมดเลยบางทีจนหนอนขึ้นอยู่ข้างถนนนั่นแหละนะนะเนี่ยจะพูดชุดที่มาให้ฟังว่าเหตุที่มีประเพณีประเพณีเนี้ยมาจากไหน ก็คือเรื่องเปรตพระเจ้าพิมพิสารท่านทั้งหลายมาวันนี้วันพระได้ความรู้ประดับจิตใจไปด้วยนะว่าประเพณีวันนี้มันมาจากไหนมันมาจากนี่แหละในพระไตรปิฎก กล่าวถึงเปรตของพระเจ้าพิมพิสารมันเป็นยังไง ย้อนกลับไปในครั้งพุทธกาล สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว มีกษัตริย์พระองค์หนึ่ง นะปกครองแคว้นมคธใหญ่โตมากและก็เป็นโยมอุปถากพระพุทธเจ้า เป็นผู้ที่คุ้นเคยกับพระพุทธเจ้ามากเลยนะเป็นกษัตริย์แคว้นมคธ พระองค์เกิดความศรัทธา ความเชื่อปสาทะความเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้าเรา ดูแล้วว่าพระพุทธเจ้านี่ไม่มีที่จะอยู่ที่เป็นหลักเป็นแหล่ง ก็เลยเอาสวนป่าไผ่ชื่อว่าเวรุวัน เวรุแปลว่าต้นไผ่แปลว่าไม้ไผ่เวรุวันสวนวัน สวนป่าไผ่เนี่ย ถวาย ให้เป็นสังฆทานถวายผู้เจ้าถวายที่ให้สร้างวัดตั้งชื่อว่าวัดป่าไผ่ก็คือวัดเวรุวันเนี่ย เมื่อถวายแล้วนั้นในสมัยนั้นพระองค์ไม่ทรงรู้ธรรมเนียมพระเจ้าพิมพิสารไม่รู้ธรรมเนียมในการทำบุญอุทิศในการกรวดน้ำกรวดน้ำนี่มาในภายหลังนะก็แค่แค่ทำบุญแล้วนึกน้อมจิตอุทิศในการทำบุญเป็นก้อนบุญส่งพลังงานบุญเนี่ยไปให้ญาติพี่น้องหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรของตัวพระเจ้าพิมพิสารไม่ได้ทำ เมื่อทรงถวายที่แปลงแปลงนี้ ให้พระพุทธเจ้าแล้วตามตำรับตำราท่านว่า พระเจ้าพิมพิสารไม่ได้ทำพิธีอะไรเลยไม่ได้นึกน้อมอะไรเลยถวายก็ถวายซื่อๆนี่นะตกดึกของวันนั้น พระองค์ทรงได้ยินเสียงโหยหวนในเวลากลางคืน โอ้น่ากลัวมากเลยขนพองสยองเกล้า เช้ามาก็เลยไปถามพระพุทธเจ้าว่าเมื่อคืน หม่อมฉันได้ยินเสียงแบบเนี้ยโหยหวนมันอะไร พระพุทธเจ้าผู้อย่างรู้ความจริงทุกอย่างในโลกใบนี้ตอบทันทีเลย เสียงที่มหาบพิตรได้ยินนั่นน่ะเป็นเสียงของ ญาติของมหาบพิตรที่ตายไปแล้วไปเกิดเป็นเปรตนี่เห็นไหมไปเกิดเป็นเปรต เอาแล้วทำไมเขาถึงไปเป็นเปรตล่ะนะ ในอดีตย้อนกลับไปพระองค์ทรงเกิดเป็น คล้ายๆจะเป็นข้าราชบริพารผู้ใหญ่ของกษัตริย์พระองค์หนึ่งประมาณนี้ ได้รับมอบหมายให้ เอาเงินก้อนหนึ่ง มาดูแลพระพุทธเจ้าในสมัยนั้น ก็เลยหันไปดูทางไหนกูจะฉันจะพึ่งใครเนี่ยก็เลยไปเอาญาติพี่น้องตัวเองนั่นแหละมาบอกอ้าวเจ้านะช่วยข้าหน่อยนะเอาเจ้าเอาส่วนนี้เจ้าเอาเงินไปทำอันนั้นอันนี้อันนี้อันนี้อันนั้นนะช่วยนะทำกับข้าวกับปลาญาติพี่น้อง มาทำตอนแรกๆก็ ระมัดระวังมีหิริโอตปะความเกรงกลัวความละอายต่อบาปไม่กล้าแม้แต่จะแค่ ชิมอาหารประมาณนี้ นะอยู่ต่อไปทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเกิดความคุ้นเคยเอ๊ะลองชิมหน่อยชิมไปปุ๊บชิมไปปุ๊บจากนั้นก็เอ๊ะมันเหลือเยอะนี่เอากลับบ้าน เอากลับบ้านหลังจากพระ บริโภคอุปโภคแล้วก็ก็ยังว่าแต่นี่สุดท้ายเอาไปก่อนเลย สมมุติว่าได้น้ำปลามาลังหนึ่งอุ้ยมันเยอะเนี่ยท่านใช้ไม่หมดหรอกเอากลับบ้านไปก่อนเลยสองขวดยกตัวอย่างเช่นด้วยกรรมอันนั้นแหละทำจุดเนี้ยหมายความว่าเอาของสงฆ์โดยที่ไม่ได้บอกได้กล่าวไม่ได้รับการอนุญาตอะไรเลยด้วยเศษกรรมอันนั้นไปเกิดเป็นเปรตเมื่อ ไปเป็นเปรตแล้วเนี่ยรออยู่ถ้าจะไม่ผิดรออยู่ให้ให้ญาติมาอุทิศเนี่ย ถึงพระพุทธเจ้าถึงสี่พระองค์นานมากเลยไม่ใช่ธรรมดานะจนมาถึงยุคของย้อนกลับไป สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้วเนี่ย หัวหน้าคนที่รับเงินมาแจกจ่ายให้ญาติก็คือพระเจ้าพิมพิสารในสมัยนั้นมาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสาร ในสมัยพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่เมื่อทำบุญอุทิศวัดเวฬุวันแล้วปรากฏว่าไม่นึกถึงเลยเปรตเหล่านี้โอ้โหโวยวายดิไปร้องตอนกลางคืนท่านทั้งหลายลองนึกดูสิเรารอจะกินอาหารอยู่ประมาณสี่ปีบอกอีกสี่ปีจะได้กินอาหารหิวมากเลยพอถึงครบสี่ปีปรากฏว่า เขาโกหกขี้ตั๋วเราอย่างเงี้ยเราก็เหลือใจใช่ไหมเหมือนกันเนี่ยประมาณนี้แหละเปรตนั่นก็ร้องโหยหวนใหญ่เลย เอาแล้วจะให้ทำยังไงเนี่ยพระพระเจ้าพิมพิสารถามพระเจ้าเอาใหม่ มหาบพิตรนึกน้อมอุทิศทีนี้ส่งบุญให้ญาติมหาบพิตรเนี่ย นะ ทำตามเลยทำเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่า เปรตเหล่านั้นเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนรูปเลยมาแต่งกายสวยงามกลายเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยนะจึงเป็นธรรมเนียมประเพณีที่เราทำกันทุกวันนี้แหละก็คือนี่แหละบุญข้าวประดับดินทำบุญอุทิศให้กับเปรตให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วทีนี้เมื่อพูดถึงเปรตเราท่านทั้งหลายนั้นมองไม่เห็นเมื่อวานไปอบรมให้โอวาทเด็กนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมสว่างแดนดินนะที่ที่โรงพยาบาลสว่างแดนดิน ได้พูดบอกเด็กๆว่า คนที่ไม่มีศีลห้า โอกาสที่จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยากนะ และทีนี้จะไปไหนก็จะไปตกอยู่อบายภูมิทั้งสี่ มีอะไรบ้างสี่อย่างหนึ่ง สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรกเปรตไม่เห็นอสุรกายไม่เห็นสัตว์เดรัจฉานเห็นเอ๊ะสามอย่างนี้มันมีไหมอ่ะ นะทีนี้มีไม่มีไม่ทราบแต่จะอธิบายตามตำรับตำราให้ท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้เป็นความรู้ประดับนะว่าเปรตนั้นท่านแบ่งเป็นกี่ประเภท เปรตที่เรามองไม่เห็นเนี่ยแต่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ให้เราเห็นว่ามันมีกี่ประเภท แบ่งโดย ส่วนมากได้ยี่สิบเอ็ดประเภทนี่ดูสิพระพุทธเจ้าจะโกหกเราไหม แบ่งโดยส่วนน้อยหลักๆใหญ่ๆได้สี่ประเภทมีอะไรบ้างท่านทั้งหลายฟังนะเปรตประเภทที่หนึ่งเรียกว่าปรทัตตูปชีวิกเปรตหมายความว่าเปรตประเภทนี้ จะได้รับส่วนบุญจะได้รับอาหารจากการอุทิศส่วนบุญของญาติทั้งหลายที่ยังมีชีวิตในโลกใบนี้เช่นวันนี้ท่านทั้งหลายเอาข้าวปลาอาหารมาทำบุญอย่างเงี้ยทำเสร็จระหว่างพระให้พรท่านทั้งหลายนึกน้อมถึงเอาขอให้ถึงญาติคนนั้นคนนี้ที่ล่วงลับไปแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยเปรตประเภทเนี้ยรับได้ถ้าญาติญาติของเราทั้งหลายไปเกิดเป็นเปรตประเภทที่หนึ่งเนี่ยปรทัตตูปชีวิกเปรตเนี่ยรับได้เลย อีกสามจำพวกประเภทที่สองเรียกว่าขุปปีปาสิกเปรตนะประเภทที่สองก็คือว่า ได้รับความอดอยากหิวโหยนะตลอดเวลาเลยพระคุณประเภทที่สองนะประเภทที่สามเรียกว่านิชามะตันหิกเปรต ถูกไฟ เผาไหม้ อยู่ตลอดเวลาได้รับทุกขเวทนาตลอดเวลาดูสิไม่มีว่างเว้นด้วยนะ ประเภทที่สี่เรียกว่า กาละกันชิกเปรตหมายความว่าเปรตประเภทหนึ่งที่เป็นอสุรกายไม่อธิบายขยายความมันจะยาว ทั้งสี่ประเภทนี้มีประเภทเดียว ที่สามารถรับส่วนบุญได้จากญาติในโลกใบนี้ก็คือประเภทที่หนึ่งปรทัตตูปชีวิกเปรตอีกสามประเภททำยังไงล่ะ เสวยผลกรรมอย่างเดียวเลยจนกว่ากรรมจะหมดนี่ดูสิเห็นไหมนี่พระเจ้าตรัสไว้นะสี่ประเภทหลักๆหลักย่อยอีกยี่สิบเอ็ดประเภทยี่สิบเอ็ดประเภทมีอะไรบ้างพูดไปเดี๋ยวไม่ได้ฉันข้าวเช่นยกตัวอย่างเปรตมีปากเท่ารูเข็มเปรตมีเล็บยาวอะไรเงี้ยอธิบายไปหมดเลยแม้แต่เปรตมีสันฐานเป็นสามเณรก็มียี่สิบเอ็ดประเภทเพราะฉะนั้น อยู่ในคำตัดคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแบบนี้เราแม้ไม่เห็นเราจะไม่เชื่อหรือเปล่าในมือเราเนี่ยมันมีเชื้อโรคอยู่ในในกล้องจุลทรรศน์เอามาส่องดูเชื้อโควิดถึงจะเห็นตาเปล่าก็ยังมองไม่เห็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมในโลกใบนี้เชื้อโรคเอ่ยเชื้อโควิดเอ่ยนู่นนี่นั่นแม้แต่พยาธิตัวเล็กๆเรายังไม่สามารถใช้ตาเนื้อเรามองเห็นเลยแล้วสิ่งที่พระเจ้าตอบสอนเราเนี่ย อบายภูมิทั้งสี่ สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนั้นมีจริงเราเห็นแต่สัตว์เดรัจฉานทีนี้อีกสามประเภทเราไม่เห็นเราจะไม่เชื่อเหรอเพราะฉะนั้นคนมีปัญญาต้องเชื่อนะแล้วทีนี้ ถ้าเราใช้ชีวิตในขณะที่ เป็นมนุษย์ด้วยความประมาท ไม่รักษาศีลห้าให้เข้มแข็ง เมื่อจิตดวงนี้ออกจากร่างไปแล้วเราไม่มีกำลังส่งตัวเอง มันก็จะไหลลงไหลลงเหมือนกับน้ำที่มันไหลลงที่ต่ำหลวงพ่อชาสุภัทโทวัดหนองประพงท่านบอก ธรรมะ ก็คือธรรมชาติไม่ต่างกันเลยเนี่ยเหมือนกันธรรมชาติของน้ำมันไหลลงเพราะฉะนั้นธรรมชาติของจิตมันก็ไหลลง ท่านท่านทั้งหลายสังเกตสิถ้าไม่มีธรรมะมาประคองจิตใจไม่มีคุณธรรมในในทางพุทธศาสนามาประคองจิตจิตมันมีแต่จะลงล่างถูกไหมเช่นยกตัวอย่างให้ฟังเช่นเดินไปเห็นของคนเขาสวยๆเห็น ไอโฟน รุ่นใหม่ออกมานะถ้าเราไม่มีศีลห้าถ้าเราไม่มียางอายเลยอ่ะเราก็สามารถที่จะอุ้ยอยากได้เว้ยเพราะตัณหาความอยากมันมีทุกคน ผู้ชายมีภรรยาอยู่แล้วไปเห็นผู้หญิงมันก็ยังชอบอยากเอามาเป็นกิ๊กอยู่ถ้าไม่มีศีลห้าเป็นเครื่องยับยั้งไว้มันก็เป็นไปตามอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นน้ำธรรมชาติของน้ำมันไหลลงธรรมชาติของจิตที่ไม่มีธรรมะเป็นเครื่องคุ้มครองมันก็ไหลลงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายนั้นได้เกิดขึ้นมาเจอพุทธศาสนาเรียกว่าถึงเรียกว่าเป็นบุญญาลาภที่สุดเลยนะเกิดขึ้นมาเนี่ยได้ยินได้ฟังกิจฉังสัทธัมมัสสวนังได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังคำสั่งสอนธรรมะในทางพุทธศาสนาเป็นบุญที่สุดเพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆนะโลกใบนี้รองรับพระพุทธเจ้าเพียงแค่ห้าพระองค์เท่านั้นเองพระองค์ของเราเป็นพระองค์ที่สี่นะเพราะฉะนั้นเราโชคดีนะแล้วช่วงรอยต่อหมายความว่า พระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอยต่อระหว่างองค์ที่หนึ่งมาสองไล่มาเนี่ย นับจากวันที่ศาสนาหมดลง ไปจนถึงวันที่พระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งตรัสรู้นั่นแหละเขาเรียกว่าหนึ่งพุทธันดร นับไม่ได้เลย มันนานมากรอยต่อหนึ่งพุทธันดรเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งมาพระองค์หนึ่งมันนานขนาดนั้นเราเนี่ยมันเป็นจุดเล็กๆที่ได้มาเกิดในช่วงไม่ถึงร้อยปีแล้วได้มาเจอในช่วงที่ยังมีคำสอนของพระเจ้าเราเนี่ยพระองค์ที่สี่ในโลกใบนี้ชื่อว่าสมณะโคดมเนี่ยไม่ใช่บังเอิญนะความบังเอิญไม่มีในในคำสอนพระพุทธเจ้าเราสร้างบุญของเรามาเราอาจจะเคยอธิษฐานมาว่า บุญที่ข้าพเจ้าทำเนี่ยขอให้ส่งจิตนี้ไปอยู่ในขอบเขตพุทธศาสนามันก็เป็นไปได้เราถึงได้มาเกิดตรงนี้ มาเกิดในเวลานี้ท่านทั้งหลายไปเกิดอยู่อัฟกานิสถานก็ไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นให้ภูมิใจ ในบุญตัวเองนะ มีที่ไปที่มาหมดมานั่งอยู่นี่เป็นมนุษย์สมบูรณ์อาการครบสามสิบสองไม่พิกลพิการ หน้าตาสะสวยงดงามหล่อเหลาทุกคนไม่บังเอิญอย่าประมาทในบุญตัวเองนี่ครูบาอาจารย์บอก มองตามหลักเหตุและผลแล้วอนุมานได้ว่าท่านทั้งหลายนั้นเป็นผู้สร้างศีลห้ามาด้วยความสมบูรณ์เลย ศีลทานท่านสร้างมาไม่ได้ยากจนข้นแค้น ถ้าเชื่อคำสอนพระเจ้าอย่าประมาทในเมื่อสร้างมาดี มาดีแล้วต่อไปอีกนะให้เป็นโชติโชติปรายโนหมายความว่าไงโชติเมื่อมีความสว่างเกิดขึ้นมาแล้วให้โชติปรายโนสว่างไปอีกหมดจากชาตินี้ไปไปเกิดเป็นมนุษย์อย่าไปต่ำกว่านี้เพราะฉะนั้น มองดูในโลกนี้ง่ายๆว่าเราจะไปเกิดเป็นอะไรอย่าเอา พฤติกรรมของวิสัยแห่งเดรัจฉานมาใช้ในความเป็นมนุษย์นี่ มนุษย์โส ร่างกายเป็นมนุษย์จิตใจเป็นมนุษย์มนุษย์สเดรัจฉานโนร่างกายเป็นมนุษย์จิตใจเป็นสัตว์เดรัจฉานเห็นเยอะแยะไปมนุษย์มนุษย์สเปโตร่างกายเป็นมนุษย์จิตใจเป็นเปรตเข้ามาวัดมองหาแต่ก็คือจะเอาอะไรวะนะจะเอาอะไรจะเอาอะไรก็ไม่ขอนั่นทำไมพระอาจารย์ถึงได้บอกว่าจะเอาเห็ดจะเอานู่นนี่ของวัดขอก่อน ฝึกให้เป็นนิสัยถ้าไม่ฝึกเป็นนิสัย คิดแต่ว่าวิสาสะวิสาสะมันจะเป็นความลึ่งคุ้นเคยเพราะธรรมชาติของจิตบอกแล้วว่ามันไหลลงที่ต่ำนะมันไม่คุ้มเลย ธรณีสงฆ์ทุกที่ที่มีการถวายเป็นสงฆ์โดยเฉพาะวัดนี้เป็นวัดถวายหลวงปู่ผางปริปุณโญเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่หลวงปู่เจริญเคารพมากอย่าไปประมาทในที่แปดสิบเจ็ดไร่นี้นะผลไม้ผลหมากรากไม้ของทุกอย่างในวัดเนี่ยถึงได้เตือนทุกครั้งว่าอย่าไปประมาทต้องขอต้องบอกทุกครั้งอย่าไปวิสาสะเด็ดขาดเราอย่าไปประมาทเรื่องกรรมอย่าไปประมาทเรื่องคำสอนผู้เจ้าผู้เจ้าตัดอะไรแล้วภาษาบาลีเรียกว่าเป็นเอกนามกิงหนึ่งไม่มีสองทรงตัดแล้วไม่มีผิดเลยนี่ดูเปรตพระเจ้าพิมพิสารเป็นต้นเพราะฉะนั้นนะเนี่ยแหละทำถูกต้องแล้วพระอาจารย์เจ้าขาขอเห็ดนะคะถูกต้องอย่าไปเอาเองแล้วค่อยมาบอกทีหลังก็ไม่ถูกนะทุกคนให้พยายามรักษาตรงนี้ไว้จะเป็นประโยชน์แก่ตนนั่นแหละ สุดท้ายแล้วจิตมันออกจากร่างวันที่มันจะอยู่ไม่ได้แล้วกายเนี่ยเหมือนเมื่อวานไปเยี่ยมน้องเอ๋ยน่ะที่โรงพยาบาลสว่างแดนดินน่ะ ร่างกายมันไม่พร้อมให้อยู่แล้วเหมือนรถที่มันไม่มีล้อเหมือนรถที่มันไม่มีหม้อน้ำอ่ะมันเป็นรูปร่างอยู่แต่มันวิ่งไม่ได้เหมือนกันท่านทั้งหลายวันหนึ่งก็ต้องเป็นอย่างนั้นต้องอยู่ในสภาวะที่มันมันจะต้องออกจากร่าง ท่านจะเอากำลังอะไรส่งไปนี่แหละกำลังแห่งบุญกุศลบุญจากการรักษาศีลบุญจากการให้ทานบุญจากการไม่ประมาทในในเรื่องอะไรเลยที่พระเจ้าสอนห้ามไว้อ่ะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแสดงข้อคิดคติเรื่องเปรตวันนี้ ให้ท่านทั้งหลายฟังว่า เรื่องเริ่มต้นของงานบุญวันข้าวประดับดินก็คือนี่แหละในอดีตต้นเหตุเขาก็เป็นคนเหมือนเราเนี่ยแหละแต่เขามีความโลภนะเปรตคือภพภูมิ ของสัตว์ที่มีความโลภนะเขามีความโลภจิตเขาไปเกิดอยู่ในสภาวะที่อธิบายเมื่อสักครู่เนี่ยนั่นแหละ เราจะเป็นอย่างนั้นเหรอเพราะฉะนั้นเราโชคดีที่สุดแล้วเรามีทางเลือกผู้เจ้าสอนแผนที่ให้เราแล้วอยากไปเกิดเป็นเปรตก็เอาของวัดเยอะๆโดยไม่ต้องขอใครเลยอยากไปเกิดเป็นสัตว์นรกคุณก็ไปผิดศีลห้ามันเยอะๆอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ก็รักษาให้มันมั่นคงสิศีลห้าน่ะอยากไปเกิดเป็นเทวดารู้จักทำบุญให้ทานดูแลคุณพ่อคุณแม่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างนี้เป็นต้นพระพุทธเจ้าเขียนแผนที่ให้ท่านทั้งหลายหมดแล้วเลือกเอาทีเนี้ยจะเอาแบบไหนนะถ้าไม่เชื่อก็แล้วไปเดี๋ยวเมื่อจิตออกจากร่าง ไม่มีใครมาต้องบอกว่าเชื่อหรือไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวก็เจอเองนะเพราะฉะนั้น ฝากคติข้อคิดในวันพระบุญข้าวประดับดินกลางพรรษาวันนี้ให้ท่านทั้งหลายนำไป พินิจพิจารณาก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาก่อนในข้าวปลาอาหารที่เอามาถวายคณะสงฆ์ในวันนี้นะถ้ามีไม่มีข้าวปลาอาหารวันนี้อาจารย์ตาลไม่มีแรงสวดปฏิโมกข์แน่นอนพระไปลงปฏิโมกข์นี่นะ ที่ผ่านๆมาเนี่ยหลายองค์เนี่ยว่าจะบอกเป็นเลขเดี๋ยวไปตีหวยไม่บอกนะ หลายองค์เพราะฉะนั้น จะมีแรงได้ไงไม่มีข้าวปลาอาหารเพราะฉะนั้นนะขออนุโมทนาในข้าวปลาอาหารทานเหล่านี้ขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นนี้จงเป็นพลวปัจจัยส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายนั้นมีความเจริญ ด้วย จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวรรณะสุขภละอีกทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดก็ตามซึ่งเป็นไปโดยชอบและประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ